De kan inte skriva, det heter.
Nej, det är konst, då är det.
อ่า
Att den inte heter. Your reflection on the
In the presence of time.
Ja,
Ja, det är namnet.
det är namnet, ja.
อ่า
Ja, just det.
โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ระบุชื่อจ้าพี่น้อง <laughs> ค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนมา เพิ่นบ่ระบุชื่อจ้าเพิ่นว่าเขาชื่อหยังก็บ่เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้ระบุเนาะค่ะเนาะอืมนี่ค่ะ อันนี้เป็นขั้นที่สองจ้าขั้นแรกยายจ๋าบ่ทันได้เลยบ่ได้เอาก็สิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาสิย่างไปไปขั้นตอนที่สามค่ะ ค่ะพี่น้อง แดดภาพสิดีนิ่งหรือบ่นิ่งก็พี่เพื่อนๆมาเป็นกลุ่มเป็นมัคคุเทศก์เพิ่นก็มีผู้มาอธิบายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ไปขั้นตอนที่สองมีคนจีนมาเลยค่ะพี่น้องคนจีนเพิ่นก็มาเบิ่งคือกัน
Det, det är samma, de bygga,
อ่า
bygga järnväg, samma väg.
อ๋อ vi vi ska handverk tåget
Tåg, tåget, tåget, slipers, heter slipers.
อ๋อ อันนี้ไม้ที่เขาเจ้าเอามาไว้ถ้าเฮ็ดไอ้หมอนรถไฟจ้ะพี่น้องเขาเจ้าสิมาเฮ็ดเทิร์นกันไว้แบบนี้ แต่ก่อนเขาเจ้าใส่ไม้นี่จ้ะไม้เขาเจ้าสิมาก่อกันขึ้นไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสถานที่เออเป็นไม้ตั้งแต่โบราณของเพิ่นค่ะพี่น้อง คือไม้เขาเจ้ามันแน่นหนาถาวรเนาะเขาเจ้ามาเฮ็ดไว้เป็นแบบอย่างไว้ค่ะพี่น้อง
Tåg.
จ้ะนี่แต่ละหม่องเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ นี่แหละค่ะพี่น้องพุ่นคือหม่องสุดท้ายอยู่สูงๆพุ่นจ้ะนี่ก็อีกสถานที่แห่งหนึ่งจ้ะนี่มาเป็นเหล็กอเด what what year ดูเด้
Men det står ingenting, det står Shadow Stack.
ฮะ what
Kvalitet, det är stål.
stone what year ละอันนั้น
Stål. De bygga container eller de bygga annat.
อ๋อ มันเป็นเหล็กค่ะ อันนี้เป็นสถานที่เหล็กเป็นตัวอย่างที่เขาเจ้ามาเฮ็ด เป็นตู้คอนเทนเนอร์ฮะพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังอ่านอยู่ในไอ้ข้อความตรงนั้นก็ยังบ่เข้าใจค่ะ เพราะว่าคือเขาเจ้ามาวีสาของที่มันเป็นของโบราณแม่จ้าพี่น้องของโบราณของประเทศเขาเจ้าที่เขาเจ้าใช้งาน ค่ะพี่น้องเป็นเหล็ก เป็นเหล็กคันไปเคาะมันก็สิดังก้องก้องไง <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง
Bygga olika.
อ๋อ อืมเขาเจ้าเฮ็ด เริ่มต้นเขาเจ้าก็ให้เบิ่ง มองเฮ็ดถนนทางรถไฟมันสิเป็นไม้เนาะค่ะเนาะ ต่อมามันก็ต้องเป็นเหล็ก เป็นเหล็กที่สร้างตึกสร้างบ้านสร้างเมืองล่ะค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็มี พวกนักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็มาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องมาบ่แม่นเขามาฟรีเด้อจ้ะเขามาจุดที่หนึ่งจ่าย Hur så mycket på tala parkering?
trettiosju.
อ๋อ
Det är två timmar och lite mera.
อ๋อเฮ้อ๋อ
Vi kan göra längre, men vi tar trettiosju kronor.
อ๋อ ค่ะพี่น้องก็
Två timmar och lite.